สวัสดีค่ะยามเย็นนะคะ วันนี้ลงครัวทำไข่พะโล้แล้วก็น้ำพริกค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอาน้ำพริกมานะ เพราะว่ามี น้ำพริกปลาร้าสับที่พี่กิ๊กทำให้มานะคะ อร่อยมาก แล้วก็น้ำพริกหนุ่มที่ น้องๆส่งมาให้กินจากเชียงใหม่นะคะ น่าทาน แล้วก็หัวใจสำคัญช่วงนี้เป็นหน้าเนาะสตอค่ะ ฝักเนี่ย20 บาท กินแบบให้มันตดระเบิดระเบ้อไปเลยเนาะ น่าทานเวอร์เวอร์ดิบๆเนี่ยแหละกำลังอร่อย เม็ดผัก บางคนเขาไม่เป็นเนาะ กิน ไม่เลิศอะซื้อมาเนี้ย เม็ดไม่ค่อยอวบอิ่ม กินดีกว่าเนาะ กินข้าว ข้าวน้ำพริกค่ะน่ากินจ้ะ นะคะ ชอบมากเพราะพริกปลาร้าอร่อยมาก เรื่องพริกเผานะ เทพค่ะ คนชอบสุดฤทธิ์สตอแบบว่าไม่เลิศอะฝักเล็กฝักไม่ใหญ่เลือกไม่ค่อยเป็นไง เมื่อวานที่ไปซื้อมาฝักเลือดใหญ่ยักษ์นี่ฝักเล็กบ้างรีบบ้าง ก็โอเคเนาะฝักละ20 บาท กินกับน้ำพริกโอเคอร่อยเวอร์เวิร์นะคะ เนี่ย กินกับน้ำพริกปลาร้า ชอบมาก มันจะมาชิมนะคะน้ำพริกหนุ่มนะคะ อร่อย พี่วายโยนชอบกินน้ำพริก มาก เวลาแบบกินน้ำพริกทีไรนะเจริญอาหารทุกทีกินข้าวได้เยอะ รับรำ มีเต้าหู้ด้วยนะ ยังอ้าไม่ถนัดเพราะยังตึงที่การร้อยไหมอยู่ มีเรื่องจะพูดหน่อยเนาะเมื่อวานได้ดู รายการทีวีรายการหนึ่งก็ เป็นรายการอะไรแรงตรงจัดเต็มนั่นแหละ ใน หัวข้อที่ เป็นแขกรับเชิญคือเป็นกระเทยอยากมีเมียเนาะ อย่าเรียกว่ากระเทยดีกว่า เรียกว่าผู้ชายผมยาวดีกว่าไหม เพราะว่ากระเทยเนี่ย ไม่มีใครหรอกค่ะที่เขาอยากมีเมีย เพราะกระเทยเนี่ย ถ้ารู้ว่าตัวเองอยากเป็นกระเทยแล้วเนี่ย ทุกๆคนเนี่ยก็อยากจะทำตัวเอง present ตัวเองทำทุกอย่างเสียเงินทองมากมายเพื่อ ที่จะทำให้ตัวเองเป็นผู้หญิง ทำตัวเองหน้าตาสวยคล้ายคลึงผู้หญิงให้เวลาไปออกไปไหนเนี่ยอยู่ในสังคมเนี่ยได้อย่างภาคภูมิใจเนาะ ส่วนคนที่เขาไม่ไว้ผมยาวอาจเป็นเพราะหลายๆอย่างไว้ไปก็ ดูไม่ดีหรือหน้าที่การงานหรือว่า ไม่ชอบในการที่ไว้ผมยาวแต่กระเทยลึกๆจริงๆเนี่ยไม่มีใครอยากมีเมียค่ะ พี่ว่านางสับสนมากกว่า ระหว่างคำว่ากระเทยกระเทยอย่าเรียกนางกระเทยน้องเรียกว่านางเป็นผู้ชายผมยาวดีกว่าเนาะ เสียชื่อเสียเสียงหมด ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยเขาเรียกคิดว่าเราเนี่ย เป็นโรคจิต พวกสับสนอะไรเงี้ย ก็อยากให้นางนะคะ งดยาคุมบ้าง บางอาจจะเมายาคุมเนาะ หรือไม่ก็ ส่องกระจกแล้วก็พบแพทย์รับยาค่ะ ไม่มีกระเทยที่ไหนเขาอยากมีลูกมีเมียค่ะ กรุณา อย่าเรียกว่ากระเทยเรียกว่าผู้ชายผมยาวดีกว่าเสียชื่อเสียเสียงกระเทยหมด ดอก เสียเงินทำหน้าเสียเงินทำตัวดูแลตัวเองเพื่อที่อยากจะเป็นผู้หญิงให้เหมือนผู้หญิง แล้วจะมาอยากมีลูกมีเมียเพื่อ มันไม่ใช่ โอเคนะคะเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อน รู้สึกแซ่บๆ
LED ขนาดใหญ่ไว้บริเวณด้านข้างอาคารเพื่อถ่ายทอดภาพจากห้องเก็บสรีระสังขาร
หรือว่า เราอีกอย่างเราเข้าใจว่า เพศเนี่ย แล้วแต่รสนิยมใช่ไหมเรื่องเพศแต่มันไม่ใช่อ่ะยังไงมันก็ไม่ใช่ ให้นางไปตรึกตรองแล้วก็ เช็คให้ดีก่อนว่านางจะเป็นอะไรนะ ถ้านางอยากมีลูกมีเมียนางก็ตัดผมสั้นไปเลย เนาะเวลาหล่อนมีลูกว่าลูกโตมาจะเรียกอุ้ยตายพ่อกูเป็นกระเทยเหรอมันก็ไม่ใช่เนาะ แล้วคนเลยต้องแต่งงานเพราะว่าแบบคนสมัยก่อนเนี่ยแต่งงานมีเมียเราเข้าใจอยู่เพราะบางทีแบบว่าโลกมันยังแบบ ไม่กว้างขนาดนี้เนาะสังคมยังไม่ยอมรับมากขนาดนี้ก็ยังเข้าใจแต่นี้หล่อนอยู่ในยุค 2015 อีดอก ไม่ได้ยุคสมัยไหนรัตนโกสินทร์เนาะ
กรรมการวัดบ้านไร่กว่า10 คนกำหนดกรอบระยะเวลา
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
รายละเอียดค่ะหลังจากพบ